ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อฉลองต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่สี่พยหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สามหกเจ็ด ห้าแปดเก้า ครับเลขล่างก็ออก เจ็ดห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อฉลองงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะพี่น้อง เหลือสองตัวพ่อเพิ่นบ่เน้นให้มาซ้ำพี่น้อง <laughs> เอออันตัวเน้นบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับในวันจันทร์ที่สี่พยสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อฉลองบนล่างวิ่งลูดแปดกับเจ็ด แปดกับเจ็ดมาเบิดทั้งสองตัวพี่น้องทั้งบนทั้งล่าง นะครับ จับคู่กับเข้าเจ็ดห้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับนี่คือของพ่อฉลองงวดที่ผ่านมาพี่น้อง หามือนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีก นะครับ พ่อมันส่งมาแล้วพ่อเพชรส่งมาให้ นะครับ อ่ะไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันพุธนะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาพ่อฉลอง ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง หนึ่งกับแปด หนึ่งกับแปดเน้นที่หนึ่งพี่น้อง ครับ ครับเพิ่งพอจับคู่ได้พี่น้องเด้อ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่แปด สองแปด ครับ สี่สามนะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อพอพเน้นให้ที่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับ ครับ แปดหนึ่งแปด แปดหนึ่งเจ็ดครับเลขสามตัวพี่น้อง ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ นะพ่อเตรียมกระเจเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อ นะครับ ครับลาวพัฒนาพ่อฉลองนะพี่น้องเด้อพ่อเพชรส่งมาให้ นะครับวิ่งหนึ่งกับแปดเน้นที่หนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สี่แปดสองแปด ครับสี่สาม ครับเลขสามตัวกับแปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งเจ็ดนี่พี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไฟปังๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้แล้วก็ขอขอบคุณพ่อฉลองหลายๆ ที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้อง ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม